โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันนะครับ ก็วันนี้ครับผมกลับมารันวงการแล้วครับน้องๆก็วันนี้นะเป็นวันที่ 4 มิถุนายนก็คือวันเกิดพี่เองแต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะลงวันที่ 5 ไม่ก็ 6 เดือน 6 ก็ ไม่รู้นะรอดูก่อนเพราะว่าตอนนี้คืออยากทำไปเฉยอยากทำเล่นก็ตอนนี้นะผม แบบเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเพิ่งแบบว่าเพิ่งเปิดเกมเลยแล้วผมเห็นกิจกรรมเว้ย หน้านี้มันยังไม่อัปเดตเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากแบบว่าผมมาเนี่ยคลิปเนี้ยก็คือไม่ได้มาทำอะไรหรอกก็คือมารีวิวกิจกรรมไปเฉยว่า6 เดือน 6 แล้วก็พวกกิจกรรม buddy หรือว่ากิจกรรมปัจจุบันอะไรเป็นยังไงแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนแบบมาสนใจ แจกฟรีไม่มีหยุดเนี่ยไอเนี้ยผมว่าคุ้มสุดแล้วเดือน6 เดือน 6อ่ะก็คือแค่ login นะ แล้วก็เล่นนะครับก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาหน้าเว็บแบบนี้นะเพราะว่าในเกมมันชอบ bug ใช่ปะก็แค่กด ในเฟซนะแล้วก็พิมพ์ว่าเพจ หาเพจฟีฟ่าผมไม่อยากเข้าว่าแชทแม่งแชทแชทแม่งแดง แดงเช็ด แป๊บนึง แชทมันเด้งรัวๆเลยผมก็ไม่อยากเข้าก็พิมพ์ในเฟซนะครับแล้วก็พิมพ์ว่า เพจมันจะมันชื่ออะไรวะ EA อะไรสักอย่างนี่แหละก็ไปหาเพจฟีฟ่านะครับแล้วมันจะมีลิงก์ให้นะกิจกรรมปัจจุบันนะแล้วก็เพิ่งลงนะครับก็จะเป็นกิจกรรม6 เดือน 6นะครับก็จะจัดวันแรกก็คือวันนี้นะวันที่4นะครับก็เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาให้ดูหน้าเว็บกันเลยดีกว่าก็หน้าเว็บก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกด login ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็หน้าเว็บลื่นมากอันดับแรก login ทุกวันนะครับก็คือนับตั้งแต่วันนี้วันที่4เนี่ยวันที่4จนถึงวันที่27นะครับก็ระยะเวลา ที่23วันนะครับก็ตีไว้ประมาณ3 อาทิตย์เนี่ย1 2 1 2 3เนี่ยไม่ประมาณ3อาทิตย์ตีไว้อะ3อาทิตย์กับอีกนิดนึงก็นะผมวันแรกที่รับไปก็คือจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นการแล้วก็เงิน 400M นะแล้วก็ได้เหรียญครับสำหรับใครที่งงว่าเหรียญโทเค็นมันเอาไปทำอะไรครับพี่ก็เรื่องมึงอะ <laughs> หยอกก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนเฮ้ยแต่ว่ามีแจก SVAP ด้วยนะครับ ทุกคนก็แจกประมาณ6วันนะแล้วมีอะไรวะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้เอาไปใช้ทำอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีแจก SVP นั่นแหละก็มีแจก SVP 3อันนี้กี่วัน3แล้วก็ M ผมว่าน่าจะได้ถึง10,000อยู่นะเอ้ยผมว่าถึงว่ะแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอื่นอีกเดี๋ยวผมพาไปดูก็สำหรับใครนะพี่งงว่าเอ้ยมันให้เหรียญมาทำไมวะพี่ผมงงมันเอาเหรียญมาทำไมก็กดตรงร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกดูได้เลยใครอยากได้ M ก็แลก M ได้เลยนะก็คือ login 5วันก็แต่ถ้าเป็นเสาร์ที่จะได้คูณนะครับคูณ2ก็คือจะเป็น2อันนะแล้วก็ผมเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บให้ครบนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่28ไม่ก็27เลยเจอกันเดี๋ยวผมจะแลกอันนี้นะครับแล้วก็ M อาจจะแลก M ด้วยผมไม่รู้เดี๋ยวขอลองบวกก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาสักครู่พี่ใช่แบ็คเอ้ย <laughs> พี่ใช่แม็กแบ็คโฮเอ้ยพี่ใช่แจ็คแบ็คแม็กโคไหมเอ้ยไม่ใช่ครับผมก็นะครับก็หลังจากที่ผม ได้ทำการบวกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ทั้งหมด35เหรียญนะครับก็ ถามว่า35เหรียญใช่ไหมก็คือสามารถแลกการ์ดอันนี้หรือว่าใครอยากได้เน้น overall ก็แลกอันนี้นะครับแต่ว่าผมจะเน้นเป็นบวก5แล้วก็109เพราะว่า109คงไม่แย่บวก5ก็ต่ำๆน่าจะมีหลักหมื่นอยู่แล้วปี UT ด้วยผมว่าอาจจะได้ถึงแสนได้นะอะแล้วก็อีก15เหรียญก็จะมาแลก 15,000M นะครับแล้วก็อันนี้ก็น่าแลกถ้าอยากลุ้นการ์ดครับก็แลกได้หมดอันนี้ก็น่าแลกนะถ้าได้ตัวมาดริดก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่า แต่มันจะได้หรือเปล่านี่แหละประเด็น <laughs> ก็นี่ประมาณนี้ผมก็รับวันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรามาดูกิจกรรมที่เหลือก็อันนี้เป็นความทรงจำกับ EA หรือว่า FC Online ของเราเนี่ยเองนะครับทุกคน ก็สามารถเลื่อน story ได้เลยประมาณนี้ ID ผมนะครับก็เล่นไปทั้งหมด288ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิด ID เมื่อมิถุนา2023ก็ตีไว้ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็เนี่ยผมมาเซ็นสัญญาผมมาซื้อวาร์ดี้มาเว้ยตอนนี้ผมมาทำ full letter แต่ว่าผมขี้เกียจทำ full แบบว่ารีวิวเว้ยตอนเนี้ย <laughs> ถ้าตอนนี้ซื้อมาแพงนะ 60,000 M เลยแล้วก็อันนี้สามารถดูได้นะคือแบบว่าดูในทีมเราอันนี้ก็คือนักเตะที่ผมเคยขายไปนะครับแล้วก็นักเตะที่ดิวที่ดีที่สุดก็คือน่าจะแพงที่สุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็อันนี้นักเตะที่ยิงเยอะที่สุดก็จะขึ้นในนี้นะครับก็ถ้าใครมีนักเตะยิงแบบว่าสัก1,000เอามาอวดใต้เมนแล้วก็อันนี้เป็นนักเตะที่ assist เยอะที่สุดนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น อะไรวะเนี่ย นี่ตีบวกอ่ะผม ตีไป533ครั้งนะครับแต่ว่าติดไปถึง362ก็คือครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็คือคิดเป็น 70% อ่ะ ก็คือว่าดวงดีนะ <laughs> อาจจะตีบวก1แล้วก็นะครับอันนี้เป็น show match นะก็คือผมเล่นไปทั้งหมด 1,200 ชนะ5โอ้โหเชี่ยแพ้700เลยประมาณ700แล้วก็ผมยิงก็ได้เรื่องนะ 2,000 น่าจะมีคนยิงเป็นหมื่นนะจะถึงนะ โหแม่งพอดูแต่ว่าก็ไม่ติดลบได้อยู่แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นอะไรเนี่ยอ๋อเป็นนักเตะที่ดีที่สุดนะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ของขวัญเฉพาะคุณนะครับก็คือสามารถ login 3วันก็คือเนี่ยวันที่4วันที่5วันที่6ก็คือวันที่6เราจะมากดรับได้เลยแล้วก็เดี๋ยว วันนั้นผมจะทำคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันเผื่อเปิดการ์ดให้ดูอีกทีนะครับก็เอางี้ดีกว่าผมรู้แล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราลงวันที่7หรือว่าจะเนี่ยเดี๋ยววันที่6เนี่ยผมมา login ใช่ป่ะแล้วก็เดี๋ยวผมอัดต่อวันที่6เลยไม่งงใช่ป่ะก็คือวันนี้ผมก็อัดแล้วมาดูรีวิวกิจกรรมแล้วก็เดี๋ยววันที่6ผมรับการ์ดปุ๊บเดี๋ยวผมเปิดดูแล้วผมก็ลงวันที่7วันที่8เลย วันนี้ครับแล้วก็มีอันนี้ครับก็คือ login ต้องเล่น ranking นะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ขึ้นก็เล่น ranking เลยผมเล่นยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็อันนี้นะครับเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายิงเยอะสุดหรือเปล่าแล้วก็มันจะได้ของตามเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็ มีประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันที่6เราไปเจอกันดีกว่าทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรม buddy ยังมีนะประมาณนี้เลยนะก็ มีแพ็คเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือมันมีอะไรบ้างนะแต่อยากดูอ่ะ มันไม่มีให้ผมดู แล้วก็ภารกิจคู่หูผมยังไม่ได้มีคู่หูเลยว่ะมันได้ SVP ด้วยนะเว้ย ก็เดี๋ยวเผื่อผมมาเติมนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งเก็บภารกิจก่อนแล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ก็อย่าลืมมาเติมก็ได้นะผมบอกเลยคุ้มคุ้มแน่นอนเติมเกมนี้ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่6นะครับแล้วคลิปนี้อาจจะลงวันที่7วันที่8ด้วยเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆโอเคครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่6มิถุนายนนะครับก็คือ6เดือน6นะครับแล้วก็วันนี้ก็ตอนเนี้ยบอลกำลังแข่งแล้วครึ่งหลังผมก็มาทำคลิปก่อนช่างมันแล้วก็มาทำกันต่อเลยนะมาทำกันต่อแปลกๆมากดรับกันต่อเนี่ยก็6เดือน6พอดีแล้วเรากดรับของมาเลยนะเราก็ได้เงินมาอีกตั้งเยอะเลยนะทุกคนแล้วก็ผมมี3แล้วแล้วก็มารับตรงนี้นะครับผมที่ผมจะสุ่มให้ดูนะแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมอันนี้คือแบบมาแบบอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วก็ใครนะครับที่ไม่ได้มาเล่นนะอย่าลืมมาเล่นนะก็คือยังมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะนี่คือผมกดรับไปแล้วแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอันสุดท้ายมันจะเป็นลุ้นบวก5ปี EU ใช่ไหมคือยุโรปอ่ะเอ้ย ปีบอลโลกอ่ะเอาง่ายๆนั่นแหละก็เดี๋ยวผมมาทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาสุ่มการแล้วก็ กดรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้มีแจก SVP เพราะว่าวันศุกร์ที่7แล้วก็เหรียญได้2อันนะครับส่วนวันที่14เนี่ยทำไมแม่งได้3อันเลยวะโคตรเวอร์เลยแต่ว่าวันเนี้ยผมกลัวจะไม่ได้รับว่ะผมต้องไปดูบอลใช่ปะ วันที่10เอ้ยเดี๋ยวนะกูดูนะ15ใช่รอบชิงแบงคอกนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าไม่พูดเยอะกันไปดูในเกมผมก็ยังไม่ได้กดรับของสักนิดเลยนะทุกคนไป ก็ตอนนี้นะมันอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้คือเวล170แล้วก็มี M อยู่ 9,000 แล้วก็ผมไม่ได้กดรับของมาประมาณ3วันนะจากวันนั้นนะ3 4 5 6เนี่ยกดรับไปเลยนะก็น่าจะเยอะพอสมควรนะผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะแล้วผมก็เล่น manager ไปอีกโห100,800 ตา <laughs> ก็กดรับไปที่เรียบร้อยเรามาดูกล่องกันก่อนดีกว่าโอเคมาเอากล่องก่อน12กล่องนะครับเหมือนแบบ ID ดองอ่ะเรามาเปิดแบบว่าคลิปนี้เลยดีกว่าแบบผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวเท่าไหร่นะ แต่ว่าคืออยากกลับมาทำเฉยๆคิดถึงคนดูอะไรเงี้ยอ่ะ M เปิดไป24 item ผมว่ามีถึงอุ้ยเชี่ยเงินเด้งตอนแรกมี 9,000 ใช่ไหมตอนนี้มีเท่าไหร่ มี 9,000 เด้งมาโอ้ 3,200 ไม่ใช่มันดูน้อยจังอะ แฮ่ มันดูน้อยไปอ่ะเรามาเปิดโค้ดก่อนเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมี M วันนี้ใช่ไอ้เซอร์ทุกคนไปดวงผม หลับตา ได้เยี่ยมมั้ย ลืมตา มันคิดเป็น ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะถือว่าเกินครึ่งไหมก็ไม่เกินแต่ว่ามันก็ได้ปกติไม่น่าจะได้ 100M ไม่ก็ 200M อ่ะแต่ได้ 800M เลยนะทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อเก้าอี้ <laughs> ก็มาเริ่มเปิดการ์ดกันก่อนเดี๋ยวผมเปิดนี้ให้หมดก่อนนะมันมีแบบเศษๆใช่ปะ ก็ไปเปิดเลยทุกคนคือแบบแล้วก็คลิปหน้าใช่ปะผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะทำแนวไหนดีแต่ว่าอันนี้คือมาจัดคลิป6เดือน6ผมเพิ่งกลับมาจากรายงานตัวรด.ด้วย แล้วก็เดี๋ยว เรา เราจะ ลงคลิปถี่ไหมไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าก็ลงให้ทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวมันมีไอ้โค้ดอยู่ไหนวะเนี่ยโค้ดนะครับก็4 ถึง 10นะผมภาวนาให้ได้10มั้งเฮ้ยกูอยากได้10ว่ะ ไม่เคยได้10ไม่เคยได้10ดาวเลยพูดจริงเอ้ยดาว10นั่นแหละ ปึ๊บ ได้ของเกมรับด้วย โอเคไปเราไปเปิดปีแรกกันเลย HG นะผมไปสุ่มเลยไม่พูดเยอะไป ใครก็ได้ที่วิ่งแค่นั้นเองขอรู้แค่นั้นคลิปนี้อาจจะลงโอ้โหไม่ไฟเลยคลิปนี้อาจจะลงวันศุกร์ไม่ก็เสาร์นะครับประมาณนั้นโอ้โห แม่งได้กากชิบหาย เรามาดูปี EU บ้างดีกว่าเผื่อแบบเราได้วิ่งหรือว่าเราได้แบบไฟอะไรมาเงี้ยทุกคน เพราะเป็นการ์ดที่เพิ่งมาด้วยโอเคสวยโอ้ไม่ไฟโอเค ได้เป็น ไอตัวเนี้ย ในเกมเปสนะที่ผมเล่นแม่งสูง200กว่าเลยถ้าจำไม่ผิดมาเรามาดู105กันบ้างดีกว่าน่าเปิดอยู่นะผมก็ไม่รู้นะว่าการ์ดไหนมาจากอะไรบ้างนะอันนี้คือปีอะไร โอ้โหมันไม่มีพื้นหลังเลยว่าโอ้โหอาราบาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตีบวกขายแม่ง แล้วก็มีอันนี้เป็นอนะมีปี EU มี UT แล้วก็ January นะ <laughs> ขอปี EU ได้ป่ะอย่างน้อยมันขายได้เว้ย โอเค EU โอ้โหไม่ไฟ ใครวะชื่อแต่ละคนแม่งมีแต่อักษรเศษอะโอเคมาขอบวก5ได้ป่ะปีไหนก็ได้แต่ขอบวก5แค่นั้นเอง อุ้ยสวย HG โอ้ โอ้นี่ขนาดบวก5มูเดอร์มันเดอร์ใครก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยนี่ไง RTN บวก5จัดไป กุลิตไงมันมีกุลิตด้วยทุกคนโอเค RTN บวก5อุ้ย โอ้โหไอฮานไอเห็นไอหุ่นไอหำไอเห็นใครก็ไม่รู้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็บวก4อ่ะเปิดไปว่ะก็คือแบบผมมาให้ดู M มัน M ก็เยอะใช้ได้นะอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมดองไปกี่วันแต่ว่าน่าจะประมาณ3วันก็ได้อยู่นะทุกคนไม่แย่นะ3วันก็ 3,000 M ก็ตกวันละ 1,000 M นี่ขนาดสายฟรีเนี่ยทุกคน เฮ้ยจะบอกนะการ์ดกูหมดแล้วอะ <laughs> ถามจริงหมดแล้วเหรออุ้ยยังเหลือไอ้นี่นะเดี๋ยว ขอเลื่อนหาแป๊บ การ์ด EU โอเคอุ้ยอันนี้มีแต่ปีแบบ top นะผมขอให้เป็น EU พอเพราะว่า EU น่าจะขายได้ 100% แต่ว่ามึงก็ ให้ลุ้นอะไรนิดนึงก็ได้ แล้วเปิดให้หมดกันเลยนะทุกคนไม่อยากพูดเยอะแล้วเปิดไปวะ อยู่9อันก็เปิดไปนะ9อันแล้วก็เดี๋ยวผมไปตีบวกดีกว่า เฮ้ยขอปีดีๆได้ป่ะไหนๆก็103โอเค โอเคไม่มีฟงมีไฟเลยโอ้โหโรดเกต กูดองมาทำไมวะเนี่ยไม่เป็นไร มันยังมีอีกมันยังมีเหลือเต็มสบายแล้วเราไปดูแบบสรุปกันดีกว่าว่าเราได้ มันจะดีไหมอะไรเงี้ยมันขายได้ไหมถามแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันเราได้ใครมาบ้างวะ เฮ้ยนี่ไง มันขายได้ปะ โอ้โหล้นตลาดไปปะ เชี่ยโอ้ไอ้นี่ป่ะสูง200โอเคใช่ด้วยเดี๋ยวลองดูดิเอามาเล่นหม่งแม่งดีไหมวะ <laughs> มันหม่งกากจังอะอยู่ทีมชาติออสเตรียอันนี้ทีมชาติอะไรเนี่ยโรมาเนีย โอ้โหกูได้แต่ละตัว สุดยอดเหลือจะเชื่อ แพงสุดกูใครวะเนี่ยไอ 1000M ว่าแพงสุดไอตัวหาแน่ไหนวะเนี่ยไอหำเนี่ย อย่างน้อยมันฟูอะไรวะเอาบวกปะ ค่าพลัง เฮ้ก็ประมาณนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับมาเล่นกิจกรรม6เดือน6ได้นะครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะลงให้วันที่7ไม่ก็8นะเดี๋ยวผมมาตัดลงให้นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็รอ SVP ผมมีกันว่า SVP ผมไม่มีอะไรทุกคนน้อยใจงอมงอมเกินแม่งหมดแล้วก็มานั่งเล่น manager กับกากอะทุกคนตอนนี้ก็ rank World Class 1แล้วนะคือแบบว่ายิงได้105เสีย91อะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นแนวอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมครับจุ๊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 บแต่ผมรู้สึกว่าคลิปนี้มันยังไม่จบเพียงเท่านี้เว้ยทุกคน เมื่อผมไปรับกิจกรรมmember มานะครับแล้วก็ได้การ์ด23 UCL overall 100บวก5มา1ชิ้นแล้วก็ M อีก เท่าไหร่วะ 2,000 โอเคก็ เราเปิด M กันแต่ว่าตอนแรกอะผมก็หาอยู่นะตอนแรกเรากิจกรรมอะเราได้10,000 M เอ้ย14,000ไปทุกคนใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะแล้วมันไปไหนวะ นี่แหละมันไปไหนวะคล้ายๆไป มันไปไหนวะแล้วก็ไอ้การ์ดไอ้บวก8อะไรสักอย่างมันไปไหนหรือมันเข้าช้าอะไรประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวรอดูสักพักแล้วมา เรามาเปิดการ์ดฉลองแชมป์เรอัลมาดริดบวก5 23 UCL overall 100ขึ้นไปก็จะต่ำๆน่าจะ108ป่ะทุกคนโอเค จะเกลือป่ะวะ ก็ขอนักเตะมาดริดขอแค่นั้นแหละขอเหอะผมเกลือมาทั้งคลิปแล้วคลิปนี้ขอเหอะอาจจะไปทำปกคลิปไฮไลท์คลิปจังหวะนี้อุ้ยค้างด้วยเรอัลมาดริดอุ้ยเห็นแล้วเสื้อขาวทุกคนเห็นปะพื้นหลังอะเสื้อขาวมา แล้วมัดไฟไป ไหนวะ อะไรเนี่ย มันตกตั้งแต่รอบไหนแล้วเนี่ยโอ้โห แม่งตกตั้งแต่รอบไหนโอ้โหล้นตลาดดูค่าพลังเอานะทุกคนเผื่อใครอยากเอาไปเล่นนะมึงเอาไปเล่นเลยเพชรในตมเนี่ยอยู่ทีมนอตมาร์เคโดโกโดอะไรสักอย่างเนี่ยมาโดเนียเมกโดเนียนั่นแหละ ก็ อ่ะอันนี้ไปจริงแล้วบ๊ายบายทุกคนประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไอ้ถ้า M มันเข้าแล้วก็มีไอ้การ์ดลุ้นบวก8เข้าอะไรบวกที่บวก8ที่ผมกดรับไปถ้าเข้าแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนะถ้าได้ตัวดีก็เดี๋ยวทำแบบว่าสุ่มได้แล้วใช้เลยนะทุกคนประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บ